สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ พบกับเราช่องพลายวันชัยนะคะ วันนี้ ก็แม่ควานก็เพิ่งเลิกงานมานะคะ ก็เลยเอาน้ำให้วันชัยกินก่อนนะคะ มองดูก็ยังอ้วนอยู่นะคะ ยังไม่ยุบเลยวันชัย ไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่นะคะ ถึงว่าจะหยุดตกมัน ก็หลักเขาก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ เพราะว่าฝนไม่ตก อยู่ใกล้ไม่ได้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวกลัวเล่นสายยางใส่กินน้ำตอนเย็นนะคะ วันชัยวันนี้น้ำมันตรงบี้กระจูเขาไหลออกแรงมากเลยนะคะ หยดติ้งติ้งติ้งเลยนะคะ กินน้ำอยู่ดูยังไงก็ยังอ้วนอยู่นะคะ วันชัย อ้วนมากเลยดูอารมณ์ดีมากเลยนะคะเขาเป็นช้างที่ชอบกินน้ำนะคะ กินเยอะมากเลยนะคะ พี่วันชัย จะกินนานมากไม่ต่ำกว่ายี่สิบนาทีนะคะ น้ำก็ไหลแรงอยู่นะคะ แต่ว่าเอาให้ทีไรก็กินแบบนานมากเลยนะคะ นานเหมือนจะเล่นสายยางแล้วนะคะ แม่ควานจะเดินหนีก่อนนะคะ จะนั่งดูเขาอยู่ใกล้ๆนะคะ เพราะว่าเหมือนถ้าจะเล่นสายยางใส่แม่ควานอยู่ <coughs> ซูมให้ดูนะคะ วันนี้ถ้าจะเล่นสายยางแน่ๆเลยแม่ควานจะเดินหนีเขาก่อนนะคะ วันนี้เล่นสายยางแน่ๆเลยวันชัย ก็จะพยายามอยู่ไกลๆเขานะคะ เหมือนจะนิสัยไม่ดีแล้วนะเนี่ย วันนี้ โอ๊ยปล่อยแล้วค่ะแม่ เอฟ ซี แม่ควานตกใจหมดนะคะนึกว่าเขาจะเล่นสายยางนะคะ กล้องจะสั่นๆหน่อยนะคะ เกือบแล้วนะคะเกือบเล่นสายยางแล้ว เหมือนจะโกรธให้เราเลย ก็นึกว่าเขาจะเล่นนะคะไม่เล่น เก่งมากเลยวันชัย เก่งมากเลยลูก นึกว่าจะเล่นนะคะเมื่อกี้ เกือบเล่นสายยางถ้าเขาเล่นเนี่ยเขาจะดึงม้วนไปหมดเลยนะคะ ม้วนไปแบบ แบบไม่ฟังใครเลยนะคะ ก็วันชัยก็ยังตกมันอยู่เหมือนเดิมนะคะ ฝากแม่ เอฟ ซี นะคะเข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ให้วันชัยด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้วันชัยช้างตกมันช้างตกงานนะคะวันชัย โยกไปโยกมา ก็แม่ควานก็ไม่มีอะไรมากนะคะเอาภาพพี่วันชัย ในแต่ละวันนะคะมาฝากพี่ๆแม่ เอฟ ซี นะคะ เพราะว่าวันชัยยังตกมันอยู่นะคะออกเดินยังไม่ได้ ก็ แม่ควานก็รอนะคะรอให้พี่วันชัยหายตกมันจะได้ พาออกเดินให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูนะคะ หลังจากที่ ก็ เราก็เจอวิกฤตมานะคะ ก็ตั้งแต่กุมภาปีที่แล้วนะคะก็ปีหนึ่งแล้วเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรถึงอยู่นานจังเลย แต่ดูเหมือนเขาก็ไม่ ไม่หงุดหงิดใส่แม่ควานนะ แต่ว่าเมื่อกี้เหมือน เหมือนจะเล่นสายยางเลยนะคะ เหมือนจะดึงสายยางไปเล่นเลย แต่ก็เกือบไปแล้วนะคะ เกือบเล่นแล้ว ถ้าดึงเนี่ยบันเทิงเลยนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ถ้า เพราะว่าตกมันรอบแรกแม่ควานตัดสายยางทิ้งไปหลายเส้นแล้วนะคะ เพราะว่าเขาดึงไม่สามารถเอาออกได้ เมื่อกี้แม่ควานก็บาดเสียวอยู่นะคะ กลัวเขาจะดึงไปเล่นหมด เพราะว่าเส้นยาวก็เหลือเส้นสุดท้ายแล้วนะคะ สายยาง นึกว่าจะดึงไปซะแล้ว แม่ควานก็เดินกลับมาบ้านนะคะ เพื่อจะเตรียมตัวตัดสายยาง ก็เก่งมากนะวันชัย ที่ไม่ดึงสายยางเก่งมากเลย ทำตัวน่ารักมากเลยครับ แต่วันนี้นะคะ แม่ควานดูแล้ว น้ำมันตรงบิกาจูเขาออกแรงมากเลยนะคะ หยดติ้งติ้งเหมือนเยี่ยวเลยนะคะ ว่ามาดูเมื่อกี้ ใช่ เห็นแม่ควานไม่ได้หรอกค่ะ นึกว่าจะเอาผลไม้มาให้กิน เพราะว่าแม่ควานเอาให้กิน ทุกวัน เห็นจะไม่ค่อยกินหญ้าเท่าไหร่เลย ดูหูนะคะ หูผึ่ง เหมือนฟังนะคะ เหมือนฟังอะไรสักอย่างนะคะ เขาระแวงนะคะ ช้างตกมันระแวงมากเลย ดูนิ่งนะคะ หันมาอีกทีก็จะหน้าบูดใส่แม่ควานแล้ว ดูหน้าเขาดีๆนะคะ วันนี้ วันนี้ไม่มีผลไม้ให้กินนะคะ ก็เลยเป็นแบบนี้ หน้าก็จะงอนๆหน่อย บูดๆหน่อย เห็นแม่ควานมาแล้วไม่มีผลไม้ให้นะคะ ก็เหมือนจะงอนนะคะ เหมือนจะงอน เหมือนจะเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เอาตามไหมครับ ดูนะคะ ฟังอยู่ เหมือนจะงอนเลยนะคะ วันนี้ เพราะว่าผลไม้เอาให้กินหมดตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ตอนเย็น หลังจากที่แม่ควานไลฟ์แล้วก็ ที่เหลือก็จัดให้วันชัยหมดเลยนะคะ แต่วันนี้ไม่มีให้กินนะคะ ก็เลยงอนหน้าบูดใส่ แต่เขาก็ไม่กระโดดใส่ง่ายๆนะคะ ก็จะปกติของเขาเลยนะคะ ช่วงนี้ แต่อาการโดยรวมเขาก็นิ่งมาหลายวันแล้วนะคะ นิ่ง ดูแม่ เอฟ ซี ดูนะคะ เหมือนท่าจะงอนเราเลยแบบ แบบจ้องเราแบบจะเอาเรื่องนะคะ หน้าบูดใส่ <laughs> เพราะว่าวันนี้แม่ควานกลับมาไม่ ไม่ได้โยนผลไม้ให้เขากินนะคะ เพราะว่ากลับมาทุกวันที่เราเหลือเนาะก็จะเอาให้เขากินทุกวันเลย แต่มันหมดแล้วนะคะ ก็คอยกินอีกทีวันอาทิตย์นะวันชัย วันอาทิตย์ค่อยกินพร้อมเพื่อนๆนะ พร้อมคุณยายทั้งสองหน้าดูบูดมากเลย ถ้าเขาพูดได้เขาก็จะบอกว่าเขาปวดหัวมั้งเนาะแม่ เอฟ ซี แม่ควานก็สังเกตดูเขานะคะ เขาเห็นแม่ควานเดินไม่ได้นะคะวันนี้ นึกว่าจะเอาของมาให้เขากิน เหมือนเขาจ้องว่าจะกินผลไม้นะคะ เดี๋ยวเราเอาหญ้าให้เขาก่อน ดูสภาพอากาศก็เกือบจะปกติแล้วนะคะ พัทยาสงสัยพายุจะออกแล้วนะคะ แต่ว่ากลางวันแดดไม่แรง แต่ว่ามันเป็นร้อนแบบอบอ้าวนะคะ หญ้าให้วันชัยก่อนนะคะ เหมือนเขาจะงอนเลยกินหญ้าไปก่อนนะ ผลไม้เดี๋ยวค่อยกินนะครับ เอาหญ้าให้เขานะคะ เพราะว่าเหมือนจะงอนเรา เรากลับมายังไม่ได้เอาอะไรให้กิน เอาน้ำให้กิน วันนี้ไม่มีผลไม้ก็เลย กินหญ้าไปก่อน ผลไม้หมดแล้ว ค่อยกินวันอาทิตย์นะ ดูหน้าเขานะคะแต่หน้าเขายุบแล้วนะคะ แต่ว่าน้ำมันยังออกแรง ก็อีกนานเดี๋ยวนะคะ เป็นเดือน ถึงจะหายตกมันวันชัยก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็แม่ควานก็เอาไว้แค่นี้ก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เข้ามาเป็นกำลังใจให้วันชัย ช้างตกงาน ช้างตกมันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ